เนื่องในสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติ รพ.สต.ท่าบัว อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร ขอนำเสนอ แปด วิธีประเมินโรคซึมเศร้า หนึ่ง รู้สึกเหนื่อยล้า ไม่มีเรี่ยวแรง สอง ไม่มีความสุขเวลาทำอะไร แม้เป็นสิ่งที่เคยชอบ สาม รู้สึกเศร้า หงุดหงิด หรือสิ้นหวัง สี่ รู้สึกแย่กับตัวเอง ห้า นอนไม่หลับหรือหลับมากเกินไป หก จดจ่อกับอะไรได้ยาก เช่น อ่านหนังสือ เจ็ด พูดหรือทำอะไรช้า หรือกระวนกระวายมาก แปด เบื่ออาหารหรือกินมากกว่าปกติ
หากท่านมีอาการดังกล่าว ให้สแกน คิว อาร์ Code เพื่อประเมินรายละเอียดได้ที่นี่ แม้ในวันที่ไม่มีใคร แต่ควรมีใจที่แข็งแรง ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าบัว